ครับ วันนี้จะพูดพูดถึงเรื่องคอนโดนะ ที่ไม่มีลิฟต์ คอนโดไม่มีลิฟต์นี่มันจะมีถ้าเราซื้อมามันจะมีสองสถาสถานะนะครับ สถานะแรกก็คือมาอยู่เอง สถานะที่สองก็คือมาให้เขาเช่า วันนี้เราพูดถึงสถานะที่ให้เขาเช่านะ ถ้าชั้นล่างนี่ โอกาสที่จะมีคนเช่าสูง เพราะคนเช่าจะมักจะให้คนแก่และก็เด็ก ซึ่งไม่อยากให้ขึ้นชั้นบน นะ สังเกตให้ดีทุกที่ชั้นล่างที่นี่จะเต็ม ส่วนชั้นสองมักจะเป็นคู่บ่าวสาวครับ ที่เขาไม่อยากอยู่ข้างล่างมันหนวกหู ข้างบนมันจะมีเงียบแล้วก็เก็บเสื้อผ้านี่มันจะไม่ถูกสอยนะ ส่วนชั้นสามชั้นสี่นั้นก็จะเป็นลักษณะว่ามันเต็มแล้ว <laughs> คือสรุปแล้วก็จะมีอยู่ชั้นล่างกับชั้นสอง ซึ่งเป็นจุดที่จะปล่อยเช่าดีมาก และพอดีช่วงนี้ช่วงโควิดนะ ก็มีปัญหาเรื่องบ้านเช่ามากเลย โดยเฉพาะห้องว่างเยอะ คนกลับบ้านเยอะ โดยเฉพาะตัวผมตอนนี้ก็โดนมาตอนนี้สิบเอ็ดวันแล้ว ธรรมดาแค่วันสองวันก็มีคนมาติดต่อแล้ว นี่สิบเอ็ดวันแล้วยังเงียบอยู่เลย มันเกี่ยวกับโควิดนะ ใช่ไหม โดย โดยดูดูจากคนที่ผู้ที่มีผู้เชี่ยวชาญนะเขาบอกเดือนหนึ่งสิบสองเดือนเนี่ย แต่ถ้าเต็มที่ก็ปล่อยได้แค่สิบเดือนเองอีกสองเดือนอาจจะต้องแห้วนะ ดังนั้นต้องทำใจนะครับ นี่คือข้อคิด นะสำหรับคนที่จะซื้อคอนโดให้เขาเช่า โดยเฉพาะไม่มีลิฟต์นะ ชั้นหนึ่งกับชั้นสองเป็นเรียกว่าเป็นจุด เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นทำเลที่ดี ถ้าสามสี่ถ้าชั้นห้านี่ก็ตัดไปเลย เพราะว่าไม่เคยมีใครขึ้นมันร้อน มันเมื่อย นะ นี่เป็นข้อคิดเห็นนะสำหรับคนที่ จะลงทุนเกี่ยวกับบ้านเช่านะ เออบอกอีกนิดนึงต้องทำใจหน่อยนะ คือคอนโดอย่างนี้เนี่ยถ้าคุณซื้อมาแล้ว คนเช่าหาอาจจะหาง่าย แต่คนขายเวลาขายนี่ขายยากมากเลย เพราะมันมีเวลา ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้ว คาดว่าอีกประมาณสักสิบปีเนี่ยสามสิบปีขึ้นไปเนี่ย จะจะรู้สึกว่าจะจะคนจะจะหนีออกแล้วนะ เพราะว่ามันก็อาจจะมีรอยร้าวบ้าง ท่อตันบ้าง ถามว่าอันนี้มีประโยชน์อะไรหมดสำหรับคนที่เป็นสูงอายุนะ ถ้าเราคิดว่าเราอยู่แค่สิบกว่าปีเนี่ย เงินสักสองสามแสนเนี่ย ถ้าเรามากินมันคงจะหมด นะ แต่ถ้าเราให้เขาเช่าสักพันห้าสองพัน อันนี้เรากินได้นะสิบปีสิบห้าปี หลังจากนั้นเราก็คงไม่สนใจแล้วมันจะเป็นอะไร ฝากไว้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ โชคดีครับ